สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับตัว Axon ตัว Candy นะครับผม ตัว Axon Candy นะครับก็จะเป็นตัวนาฬิกาทรงเหลี่ยมแบบยาวนะครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำวิธีการชาร์จก่อนนะครับ ตัวชาร์จตัวนี้นะครับจะเป็นแบบคลิปหนีบนั่นเองนะครับจะมี2ขั้วลักษณะประมาณนี้สิ่งที่เราจะต้อง ทำก็คือให้หันด้านคลิปหนีบอย่างนี้นะครับด้านนี้นั่นเอง หนีบลักษณะนี้นะครับเมื่อเราหนีบมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับขั้วสองข้างจะต้องตรงกันนะครับกับด้านหลังนะครับผมให้หนีบลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับว่าเมื่อเวลาชาร์จแล้วนะครับมันจะขึ้นสถานะว่าอะไรนะครับ โอเคครับเมื่อชาร์จปุ๊บ กรณีถ้าเครื่องดับอยู่ครับเครื่องมันจะบูตขึ้นมานะครับเราจะวิ่งสถานะชาร์จแบบนี้นะครับ เมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับเครื่องมันจะขึ้นคำว่าชาร์จเสร็จแล้วนั่นเองนะครับน่าจะเป็นสถานะหยุดวิ่งนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราชาร์จเสร็จก็เอาออกนะครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำปุ่มทางด้านขวานะครับปุ่มทางด้านขวาเนี่ยเอาไว้เปิดปิดหน้าจอนะครับลักษณะประมาณนี้ แล้วก็สามารถกดค้างเพื่อปิดหรือเปิดเครื่องได้นะครับเช่นเราจะปิด ลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัว นาฬิกานะครับผมตัว Axon Candy นะครับก่อนอื่นก็ให้เราดูหน้าจอทางด้านขวามือนะครับโหลดแอปที่ชื่อว่า Axon Connect นะครับผม อันนี้ใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็เครื่องที่เป็น Android นะครับ โอเคเข้าแอปพลิเคชันครับ จากนั้นกดคำว่า device ครับผม โอเค อันนี้ผมขอลบอุปกรณ์เก่าก่อนนะครับเวลาเราเข้ามาหน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคำว่า scan the device นั่นเองนะครับ ให้เรากดคำว่า scan the device ทีนี้มันก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์ของเรานะครับตัว Candy นะครับรหัสมันจะเป็น AX028 นะครับผม ให้เรากดเชื่อมต่อ AX028 ได้เลย เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่า sync นะครับเมื่อ sync เรียบร้อยแล้วให้กด pair นะครับเชื่อมต่อให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อนุญาตการแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับก็จะขึ้นข้อมูลด้านบนนะครับว่าตอนนี้สถานะแบตมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับเป็นรหัสรุ่น <coughs> ต่อมานะครับ ผมขอแนะนำเมนูแรกก็จะเป็น Watch Face Market นะครับ ก็คือ จะเป็นหน้าตาของนาฬิกาครับ เราสามารถไปเลือกโหลดในนี้ได้นะครับ พอดีมือถือผมยังไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือต้องเปิดเน็ตในมือถือด้วย ต่อมานะครับ เรื่องของ Customize นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ เลือกรูปของเราได้นะครับ โดยคำว่า select photo select a picture นะครับ จากนั้น สามารถเลือกแล้วกด save ทางด้านขวามือด้านบนได้นะครับผม แล้วก็ เรื่องของ time setting ครับ สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ทางด้านบนมุมขวานะครับ บนมุมซ้ายหรือว่าล่างมุมซ้าย ล่างมุมขวานั่นเองนะครับ สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับคำว่าต่อมาผมแนะนำเรื่องของ notification นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกแอปที่เราไม่ต้องการได้ เช่น ผมจะไม่ต้องการให้ Twitter แจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้เราให้เรากด save ได้เลยนะครับ ต่อมาคำว่า take photo นะครับ ก็คือโหมดถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ก็สามารถ แท็บที่หน้าจอได้นะครับ มือถือมันก็จะ ถ่ายรูปลักษณะประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไฟล์ device นะครับ สามารถกดค้นหาอุปกรณ์ นาฬิกาได้ครับ กรณีเราไม่รู้ว่าวางไว้ตรงไหนนะครับ กดไฟล์ดูก็ได้ครับ นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเรื่องของ Sedentary Life นะครับ ก็คือสามารถตั้งค่าได้นะครับ ผมว่า ให้ตั้งค่าให้เราลุกเดินนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ให้สามารถตั้งค่าได้นะครับว่า ทุกๆกี่นาที แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราจะต้องเดินเนี่ยต้องกี่ก้าวนะครับ อย่างน้อยเราสามารถกด save ได้นั่นเอง ต่อมาเรื่องของเตือนการดื่มน้ำนะครับ หรือว่า Drink Reminder นะครับ สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เลือกช่วงเวลาที่ทำงานได้นะครับ อย่างเช่นเริ่ม 8 โมงและให้สิ้นสุดช่วง 4 ทุ่มประมาณนี้ แล้วก็ Reminder Frequency คือความถี่ในการแจ้งเตือนครับ ทุก 30 ทุก 60 ทุก 90 ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ Alarm Clock นะครับ ผมสามารถตั้งค่าและบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นเราอยากจะให้ปลุกกี่โมงกี่ยามนะครับ สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยครับว่าความถี่เช่นให้ทุกวันอังคารวันพุธอะไรเงี้ยพุธพฤหัสได้หมดนะครับ กด save แล้วกด save จะขึ้นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เราสามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ผมกรณีไม่อยากให้ปลุกนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคำว่า motion capture อันนี้มันจะเป็นการเรื่องของยกข้อมือและจอสว่างครับ อันนี้ค่า default มันจะเปิดไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรื่องของสกรีนนะครับ duration นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ระยะเวลาของหน้าจอนะครับ เช่นทุกครั้งที่เปิดหน้าจอเนี่ยให้มัน ติดไว้ 15 วิประมาณนี้ครับ ต่อมาเรื่องของ heart rate monitoring นะครับ ผมสามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ว่าตั้งแต่ กี่โมงนะครับถึงกี่โมงนะครับที่เราจะต้องให้นาฬิกาเนี่ยครับคอย ตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจเรานะครับ ก็คือความถี่สูงสุดได้คือทุก 10 นาทีได้เลยนะครับ หรือว่าเช่นทุก 60 นาทีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องของการ do not disturb นะครับผมตัวนี้ โหมดห้ามรบกวนนั่นเองครับเช่นตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเนี่ยไม่ว่าจะมีใครทักมามันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับผม ต่อมาเรื่องของอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับสามารถกดตรงนี้ได้นะครับมันก็สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ของตัวนาฬิกาได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของสภาพอากาศนะครับก็ให้กดเปิดไว้นะครับกรณีถ้าเราอยากดูสภาพอากาศเนาะ โอเคสำหรับแท็บ Device ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ผมขอมาที่แท็บ My แท็บ My ก็จะเป็นเรื่องของ Personal Setting นะครับผมPersonal Setting นะครับเราสามารถตั้งได้นะครับเราชื่ออะไร เพศอะไรนะครับความสูงเท่าไหร่นะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Setting ทั่วไปนะครับก็คือจะมีหน่วยวัดนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ โอเคผมขอข้ามกลับมาที่คำว่า Home Page Home Page จะเป็นภาพรวมของวันนี้นะครับผมว่าวันนี้เราเดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับเผาผลาญไปแล้วกี่แคลนะครับผม แล้วก็ระยะเวลา เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ เป็นระยะทางประมาณกี่กิโลนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการนอนนะครับ แล้วก็เรื่องของ heart rate นะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ blood pressure ก็คือความดันเลือดนะครับผมเป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ blood oxygen นะครับออกซิเจนในเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ ต่อมาเรื่องของการ training นะครับผม อันเนี้ยก็ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเดี๋ยว เพิ่ม description ทางด้านใต้ให้ก่อนละกันนะครับ โอเคก็สำหรับในหน้าภาพรวมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แท็บถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสปอร์ตนั่นเองครับสปอร์ตเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของโหมดกีฬานั่นเองนะครับที่เรา ต้องการนะครับสามารถกด โหมดที่เราต้องการได้เลยนะครับจากนั้นกด go ได้เลยนะครับก็คือ ใช้ มือถือกับตัวนาฬิกาครับ sync เข้าหากันประมาณนี้ โอเคครับสำหรับในมือถือก็ หมดแล้วครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันบ้างนะครับ นาฬิกานะครับผม วิธี สัญลักษณ์ซ้ายมือตรงนี้นะครับที่ขึ้นอยู่อันนี้ก็คือว่ามันกำลังเชื่อมต่อกับมือถืออยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้อัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ก้าวแล้วก็เวลาแล้วก็สถานะแบตนะครับ จากนั้นสามารถสไลด์ลงมานะครับก็จะมีเรื่องของอันแรกปรับความสว่างนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันต่อมาคือ อันนี้โหมดห้ามรบกวนนะครับเปิดปิดผ่านมือถือนะครับ ต่อมาเรื่องของการสั่นนะครับเปิดปิดการสั่นได้แล้วก็เรื่องของนาฬิกาปลุก นะครับนาฬิกาปลุกเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับเรามีการตั้งผ่านแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นให้เราเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีหลายช่วงเวลานะครับเวลาเราเซตในตัวมือถือครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ในนาฬิกาเนี่ยสามารถทำได้แค่เปิดปิดอย่างเดียวนะครับผมถ้าเป็นช่วงเวลาไหนๆก็ตั้งผ่านมือถือเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเมนูตั้งค่านะครับ ให้กดที่รูปฟันเฟือง อันแรกก็คือความสว่างนะครับ อันเนี้ยที่ของผมเป็นเมนูภาษาอังกฤษเพราะว่ามือถือผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมถ้าเกิดว่าเครื่องเราเป็นเมนูภาษาไทยเมนูในนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วคือความสว่าง อันที่2ก็คือการสั่นนะครับ เปิดปิดได้แล้วก็สามารถเลือกความแรงของการสั่นได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับ reboot แล้วก็ power off ก็คือปิดเครื่องนะครับผม about ก็คือเกี่ยวกับรหัสของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ QR code ในการโหลดแอปนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้หมดแล้ว กรณีถ้ามีใครแจ้งเตือนนะครับ ให้เราสไลด์ขึ้นนะครับ มันจะมีข้อความอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับ สไลด์ลง โอเค จากนั้นถ้าเกิดว่าเราปัดไปทางขวานะครับไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของเรานะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ การนอนนะครับ ประมาณนี้จะเป็นเมนูแบบย่อมๆนะครับผม ส่วนถ้าเป็น full เมนูให้ปัดไปทางขวานะครับ ก็จะเป็นเมนูภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นเมนูMessenger นะครับ เมนูภาพรวม เมนู Rate Heart นะครับ แล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะครับ ความดันเลือดอะไรประมาณนี้ครับ การนอน กีฬาที่เราจะโหมดออกกำลังกายที่เราจะโหมดจะเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็สภาพอากาศนะครับ Stopwatch ก็คือนาฬิกาจับเวลานั่นเองนะครับ เปิดปิดเล่นได้นะครับ แล้วก็ Timer คือจับเวลาถอยหลังนั่นเองนะครับ Alarm นาฬิกาปลุกนะครับ อันนี้แจ้งไปแล้ว แล้วก็ Music สามารถควบคุมการเล่นเพลงได้นะครับ Camera ก็คือควบคุมกล้องนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ Breathe ก็จะเป็นเมนูการทำสมาธิ ต่อมาเรื่องของ Find Phone นะครับ สามารถกดค้นหามือถือได้ครับ มือถือมันก็จะเด้งอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็น Flashlight ก็คือเมนูนาฬิกาเมนูไฟฉายนั่นเองครับ สามารถเปิดปิดเป็นไฟฉายอย่างนี้ได้นะครับ ช่วยการมองเห็นในเวลากลางคืน แล้วก็สุดท้ายเมนู Setting ครับ อันนี้เราแจ้งไว้แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือเมนูภาพรวมของตัวนาฬิกา ตัว Axon Candy นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ผิดจะมีให้เลือก 3 สีนะครับ ผมก็จะมีตัวที่เป็นสีดำเคสสีดำนะครับ สายสีดำสีชมพูก็คือเคสสีชมพู แล้วก็สายสีชมพูนั่นเองครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ